สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีก เช่นเคยใน random นะคะแม่หมอจะทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาบ้างไหม คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไรนะคะมาก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่า คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาบ้างหรือเปล่านะอู้ judgment มีมากๆ มีมากๆเลยค่ะ judgment มีพลังงานดึงดูดมากๆเลย Queen of Pentacles แน่นอนคุณมีค่ามีคุณค่าในตัวเองจนทำให้เขารู้สึกแบบมีพลังงานดึงดูดแล้วก็มี passion ด้วยนะคะ ดึงดูด passion Five of Pentacles นะคะ มีความที่แบบว่าลืมไม่ลง ลืมไม่ลง มีพลังงานดึงดูด มีอิทธิพลต่อใจเขามาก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  The High Priestess นะ มีพลังงานลึกลับดึงดูด มีอิทธิพลแบบ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ Two of Pentacles สองเหรียญ คิดถึงคุณตลอดเวลา The Tower เหมือนใจจะขาดเลยนะบางทีนะ อืม นี่ Strength Strength ออกคู่กับ Tower เหมือนกับ อืมใจจะขาดคิดถึงใจจะขาดมีพลังงานดึงดูดมาก ๆ มีอะไรที่แบบ โอ้โห แบบคลั่งรักอะ่ะ มีพลังงานคลั่งรัก เอามีอิทธิพลต่อใจเขามากขนาดคลั่งรัก นะ แต่ว่าเป็นสามดาบไงคุณ สามดาบ Devil นะให้ดูไม่ได้เพราะว่าภาพมันจะโดนใบเหลือง สามดาบ Devil เขาเจ็บปวดหัวใจมาก ที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ และ action อะไรไม่ได้เลย เพราะเขายังเหมือนกับเขาไม่เท่าเทียมกับคุณอะ The Chariot เหมือนกับเขาต้องต้องแบบ อืม ต้องพัฒนาความสัมต้องต้องพัฒนาการ หรือว่าต้อง up level ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ประมาณนั้นอะเขาก็ไม่กล้า action อะไรกับคุณ แต่คุณมีพลังงานทรงพลังมาก ๆ เลยสำหรับเขามีอิทธิพลต่อเขามาก ๆ เลยนะคะ แต่เขาไม่กล้ากับคุณ ไม่กล้า action ไม่กล้าเทียบเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มีความคล้าย ๆ แบบมีความมีความแบบหนึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัยสองสถานะต่างกันหรือความแตกต่างหรืออะไรที่แบบวัฒนธรรมสังคมความเป็นอยู่อะไรเงี้ยแตกต่างกัน หรือแบบต้องสร้างระยะห่างไม่สามารถ action ในเรื่องของความรักกับคุณได้ แต่ถามว่า คุณมีอิทธิพลต่อใจเขาหรือไม่ มีมากๆ มีอิทธิพลต่อใจเขาอย่างไรในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน เขาหลงรักคุณ เขาคลั่งรักคุณสุดๆ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ และมีพลังงานลึกลับนะคะ พลังงานแบบ อืม เป็นพลังงานที่แบบ เนาะ มันเป็นพลังงานแบบทำให้เขางงอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไม มันเป็นพลังงานเหมือนคล้ายๆกับว่า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจอ่ะ เป็นบุญเก่ากรรมเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะ บุญทำกรรมแต่งกันมา ทำให้เขาแบบ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย นั่นเองนะ ทีนี้มาดูอีกว่าภายในใจของเขานะคะ ภายในใจของเขาด้วยไพ่ฟังใจนะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เขาคลั่งรักคุณประมาณไหนนะ แต่มีพลังงานของความคลั่งรักมากในตอนนี้นะคะ อ่า คุณอาจจะแบบว่า เอ้ย ไม่ใช่หรอก ไม่เห็นเขาแสดงออกอะไรเลย เขาแสดงออกไม่ได้ไงคุณ อย่างที่แม่หมอบอกไปข้างต้นน่ะนะคะ ว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แสดงออกไม่ได้ก็เลยต้องทำนิ่งๆ อ่า อาการนิ่งๆของเขาเนี่ยข้างในคลั่งรักมากๆ อู้ วันที่ฉันป่วยเหรอ ยังยิ้มสู้ เอาเพลงนะ เอาเสียงเพลงนะ เอาเสียงเพลง เอาเสียงเพลง เอาเสียง <laughs> เอาเสียง เอาเสียงเพลงปลอบใจตัวเอง <laughs> พ่อจะเหนื่อยไปไหนนี่นะ นั่นแหละ เอาเสียงเพลงปลอบใจตัวเองไปวันๆนะ เพลงที่เขาโพสต์ story ถึงคุณอะ โพสต์ story ถึงคุณแน่นอน อุ้ยไฟดับ อุ้ยมาแล้ว แต่ว่าไม่โฟกัส โฟกัสค่ะ โฟกัสค่ะ โฟกัส อ่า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 โฟกัสสิคะ โอเค เฮ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย น่ากลัว อยู่คนเดียวซะด้วย <laughs> อ้าว แล้วไปถึงไหนแล้วลืมเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเขาอ่ะคิดถึงคุณนะ อืม เนี่ย คุณคือคนเดียวเท่านั้นที่อยู่ในใจของเขา เขาเอาเสียงเพลงปลอบใจ เขาชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าเขาจะได้คิดถึงคุณอย่างเต็มที่ การแสดงออกของเขาเนี่ย มันไม่ตรงกับใจ มันเจ็บปวดอ่ะ มันรู้สึกเจ็บปวด ก็เลยแสดงออกความรู้สึกมากไม่ได้ แต่ว่าส่องคุณดูศึกษาดูใจคุณส่องคุณมาก อยาก action มาก แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มัน action ไม่ได้นั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะคะ ในวันนี้ เขาฝากมาบอกอะไรคุณด้วยไพ่ Love นะคะ Love Message นะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะ Um you have no idea how much I love you ก็คือคุณไม่รู้หรอกนะว่าฉันน่ะรักคุณแค่ไหน เพราะว่าไม่ได้บอกไงเนาะเออ Though I never say I love you but I do ถึงแม้ฉันจะไม่เคยบอกรักคุณนะ แต่ฉันก็รักคุณ ว้าว อะไรมันจะคล้องจองกันขนาดนี้มา ฟินเวอร์เวอร์วังอ่ะ We long to be in one all the time all the time เราเนี่ยโหยหาอ้อมกอดซึ่งกันและกันนะ รู้ไหมเน่ Mistake can sometimes be the best memories นะ บางทีความผิดพลาดนะ ก็อาจเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยแหละเธอนะ เออ I still love you even though our love for each other can be fulfilled ฉันยังคงรักคุณเสมอนะ ถึงแม้ว่าความรักของเรา ไม่สมหวังก็ตาม แงแงแงรู้สึกเศร้ายังไงก็ไม่รู้เนาะโอ้นาง The answer is in my eyes คำตอบอยู่ในดวงตาของฉันก็หมายถึงว่าไม่สามารถเปล่งออกมาเป็นคำพูดได้ แต่มองตารู้ใจอะไรประมาณนี้ คุณก็จบคลิปนี้คุณก็ไปมองตาเขานะคะ หรือพรุ่งนี้ก็ได้เจอกันมองเข้าไปในลูกตาเขาเลยค่ะ <laughs> นะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซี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 